มาดูChalaOneชงชาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเมนูชาไทย 4 แก้ว หวานน้อย1เนาะแล้วก็ลาเต้ ส่วนชาเบสชาเนี่ยเราจะ เตรียมเบสไว้ก่อนแล้วเนาะเพื่อให้เร็วต่อการชงแล้วก็รสชาติที่ ไม่เพี้ยนนะครับ ให้ทุกแก้วเนี่ยอร่อยเหมือนกันหมด แต่สามารถเลือกระดับความหวานได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยแก้วสกรีนก็หมดเนาะก็ใช้เป็นแก้วแบบเขียนไปก่อน ส่วนแก้วนี้ก็เป็นเมนูลาเต้เย็นนะครับทางเราก็มีเมนูกาแฟสดอยู่ด้วย นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาลองก็ เมนูกาแฟ เมนูลาเต้ เมนูชาไทย ชาเขียวมีหมดเลยนะครับ ก็กำลังจะเพิ่มเมนูมัทฉะ อันนี้ก็ชงกาแฟกับเครื่องที่เขาบริจาคมาให้เนาะตัวนี้นี่ครีม่าสวยๆไปเลย แล้วก็ถึงขั้นตอนที่เตรียมใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำแข็งโอเค แพ็คแล้วก็ลูกค้ามารับพอดีเลย นะครับใครยังไม่ลองเส้นกุรุนะครับคนละครึ่ง Shopee ก็มี